สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆครับ วันนี้กลับมาอยู่ผมผกา Free day นะครับพี่ๆครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่านะครับพี่ๆครับ ผมก็ได้เตรียมมีดมาเล่มหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ถุงด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับผม พี่ๆอาจบางคนนะครับผม ยังไม่รู้นะครับทุกคน เพราะว่าผมก็ได้ดูมาจากสตอรี่ของพี่ท่านหนึ่งนะครับผม ว่าเขาไปหาเห็ดได้นะครับผม ผมก็ลองสังเกตดูนะครับผม ผมก็ลองสังเกตหาดูนะครับผม ผมก็ได้เจอด้วยนะครับพี่ๆครับ วันนี้เนี่ย ถึงว่าผมไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่นะ ผมหาตั้งนานแล้วนะครับผม ก็เพิ่งเจอนะครับพี่ๆครับ นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เห็ดโคนนะครับผม เห็ดโคนนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนชุดสุดท้ายนะครับพี่ๆครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็น นี่เลยทุกคน เจอไหมเนี่ย โห นี่เห็ดโคนนะครับผม ก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะครับพี่ๆครับ นี่ ผมได้ดูสตอรี่ของพี่คนนั้น ผมก็ลองมาหาดูนะครับผม ว่าจะเจอหรือไม่เจอ ก็ดีนะที่ได้เจอนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาขุดนะครับผม มันออกแบบว่าบานแล้วนะครับทุกคน นี่ โอ้ ถ้าเจอตุ่มก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้มันไม่ใช่ตุ่มแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ เห็ดโคนชัดเจนเลยนะครับผม มาขูดกันดีกว่า เห็ดเนี่ยเขา เห็ดนี้ชนิดนี้ก็น่าเขาเรียกว่าเห็ดหัวแตกหรือเปล่านะพี่ๆนะเนี่ย ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ เขาเรียกชื่อก็มีหลายชื่ออยู่เนาะ ขึ้นประมาณสามดอกนะผม เดี๋ยวผมจะลองหาขุดดูนะผม เผื่อๆอาจจะเจอตุ่มก็ได้นะครับ ตุ่มแย้มคอมนะครับทุกคน โอ้ ไม่น่าจะขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงดีกว่านะครับ แล้วก็จะหาต่อนะครับผม เจอมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ สามดอกนะทุกคน นี่ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะ สามดอกนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะหาต่อนะครับผม หาต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค หาต่อดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าฝนตก น่าจะประมาณวันหนึ่งนี่น่าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะ อันนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับพี่ๆ ครับ นี่ก็จะเป็นรอยขุดเห็ดก็น่าจะประมาณปีที่แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปต่อกันดีกว่านะครับพี่ๆ ครับ ดินแข็งโป๊ะเลย นี่นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็หาเห็ดต่อแล้วนะครับ ก็เป็นป่าไผ่อย่างนี้นะครับทุกคน ค่อนข้างที่ยุงจะเยอะนะพี่ๆ นะ นี่ผมก็ได้เดินมาแค่คนเดียวนะครับผม เพราะว่ามันบานแล้วนะครับพี่ๆ ครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอตุ่มหรือเปล่านะ ถ้าได้เจอตุ่มก็ดีนะพี่ๆ นะ มาเจอกับร่องรอยเห็ดเก่าอีกแล้วนะ นี่ ก็เขาขุดปีที่แล้วนะครับทุกคน ดินก็แข็งอยู่นะพี่ๆ นะ ถ้าดินมันนิ่มกว่านี้น่าจะดีนะครับ ก็ช่วงปีใหม่นี้นะครับผม ก็เห็ดก็จะขึ้นนะครับผม เห็ดจะขึ้นเนี่ยเป็นเห็ดหัว น่าจะเป็นเห็ดหัวแตกนะครับทุกคน ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับผม จะเป็นเห็ดดอกใหญ่นะทุกคน ถ้าเราได้เจอเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะ ยุงเยอะมากทุกคน ทางรกมากทุกคน สวัสดีครับ ได้ประมาณสามดอกครับ หาไม่ค่อยเจอเลยครับผม นี่ดู ดอกใหญ่เลย
นี่ได้สี่ดอก
อ๋อ หามาด้วยเหรอครับ ดินมันแข็งนะ ดินแข็งมาก
แล้วไปทางไหนมา
ฮะ
ไปทางไหนมา
ไหน อ้อมไปฝั่งโน้นแล้วก็วนมากลับมา
ได้บนเขานี่เหรอ
ใช่ ใช่
บนเขานี่เหรอ
ใช่ เมื่อกี้ได้ไปดูร่องรอยเห็ดขาวดู ได้เจอ ไม่งั้นไม่เจอ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาข้างๆถนนแล้วนะพี่ๆนะ เมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าหาได้อยู่นะครับผม น่าจะสี่ดอกนะครับผม เยอะ เยอะกว่าผมดอกเดียวนะครับ ฟ้าร้องทุกคน เห็ดขึ้นแน่นอนนะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะครับ ก็เห็ดชุดนี้ก็จะเป็นเห็ดชุดสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆครับ ถ้าพี่ๆไม่หากันนะ เดี๋ยวก็จะไม่ได้หานะครับ นี่ชุดสุดท้ายนะผม ผมจะลองหาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่เจอแล้วผมก็จะกลับแล้วนะ เดี๋ยวไปโทรหาพี่คนที่ผมดูสตอรี่เขานะครับผม ว่าผมจะโทรถามนะครับผม ว่าไปหาเห็ดแถวๆไหนบ้างนะครับทุกคน ดินแข็งมาก นั่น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  เมื่อกี้พี่ๆได้ยินไหมครับผม ฟ้าร้องเมื่อกี้นะครับ ถ้าฟ้าร้องตรงไหนตรงไหนเนี่ย เห็นก็มันจะขึ้นตามตรงนั้นนะครับทุกคน ใช่เหรอวะ เห็ดหาไม่เจอแล้วเนี่ย น่าขึ้นยังไม่หมดมั้ง ดินแข็งมากทุกคน ก็ ตรงนี้นะครับพี่ๆครับ เห็ดขึ้นไหม ก็เห็ดขึ้นนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าเนี่ยขึ้นยังไม่เยอะนะครับตัว นี่นะครับ ก็ได้มาแค่3ดอกนะครับผม ไม่รู้ว่าไปเจอได้ยังไงนะครับตัวเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาหาต่อวันหลังนะพี่ๆนะ ถ้าหาต่อวันหลังเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโทรหาพี่คนนั้นนะครับผมที่ผมได้ดูสตอรี่นะครับผมก็มาเป็นเพื่อนผมในเฟซนะครับผมมาเป็นเพื่อนในเฟซนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ดูข้างในนะครับผมเห็ดดอกนี้เปลือกกินนะครับผม ดินข้าวด้วยทุกคน อันนี้เจอ3ดอกนะถ้าเจอเป็นหมู่เป็นหมู่นี่ก็ไอ้นั่นโชคดี โชคดีมากๆเลยนะอันนี้เรายังไม่โชคดีก็ไม่เป็นไร ไว้วันหลังเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวถ้าผมกลับไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองโทรหาพี่คนนั้นนะครับผม ได้ประมาณ3ดอกได้ยังไงไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นแกงจืดนะ ยุงก็เยอะด้วย ก็ผมก็จะขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะพี่ๆนะ ก็ใครที่ชอบสำหรับวิดีโอนี้ก็ อยากจะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับพี่ๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมผกา Free day นะครับผม โอเคนะครับพี่ๆครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ว่าเห็ดเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่วันนี้เนี่ย ผมคิดว่าผมคงน่าจะหาไม่เจอแล้วนะผมน่าจะขึ้นน้อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเห็ดช่วงสุดท้ายด้วยนะครับผม เป็น แมคคริสต์มาส ช่วงหน้าหนาวนะครับผมเห็ดขึ้นเนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะผมว่าจะออกแนวไหนมั่งนะครับลาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม เฮ้ยต้องกลับแล้ว